ครับ สวัสดีครับผมธราธรนะครับเอ่อวันนี้มีตัวมีดมีดไทยนะครับ มีด M9 นะครับ ก็จะเป็นมีดทหาร มีตีตาไว้นะครับ สพทบนะครับผม ก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับ น้ำหนักหนักหนักมากนะครับ หนาดีนะครับ ก็สไตล์ M9 นะครับ ฟันเลื่อยถี่นะครับ ครับผม ก็อันนี้ของลูกค้านะครับ มีความประสงค์ดูคลิปผมแล้วก็มีความประสงค์ว่าจะให้รับ รับเปิดคมให้ใหม่นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ พยายามที่จะเปิดเองแล้วเข้าใจว่า ด้วยความกังวลหลายอย่างว่าเดี๋ยวคมมันจะเสียนะครับ ก็เลย ส่งให้ผมรับดีกว่า ผมก็ เดี๋ยวดูก่อนว่ารับรับยากรับง่ายก็จะอยู่ที่ราคานะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ซื้อจากผมนะครับ ก็ส่งมาให้รับเฉยๆ อ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นของแท้แหละครับ ไม่น่าจะมีของปลอมนะครับ น้ำหนักหนักมากนะครับ หนักกว่าตัวที่ผมเคยรับอยู่ของ M9 จีนนะครับ ฝักนี่ก็แข็งปึ๊ก เลยนะครับ โอเค ตอนนี้มันมัน ทรงเหลี่ยมอะไรมันได้อยู่นะครับ ก็มี คมคมขูดขูดดูแล้วก็เป็นไปได้อยู่ เดี๋ยวเราขอลองดูก่อนว่า ไอ้วิธีการอ๋ออันนี้มันเบี้ยวมาข้างนี้นะครับผม เอ่อมันเอียงมาข้างนี้นะครับ วิธีการเหมือนเดิมก็คือ เอากระดาษทรายก่อน กระดาษทรายกับหนังเนี่ยดูซิว่า คอนเซปต์ก็คือจุดประสงค์ก็คือให้ตัดกระดาษได้ให้คมใน ตัดกระดาษ เอ สี่ ได้นะครับ ตอนนี้ผมมี กระดาษ เอ สี่ ที่เป็นครึ่งแผ่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตัดดูก่อนนะครับ ซึ่งมันมันไม่น่าจะเข้าอยู่แล้วนะครับผม มัน มันเหมือนจะได้นะครับ มันก็ สบายใจได้เลยอ่ะปกติเนี่ยถ้าซื้อมาก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ จะทื่อๆเลยนะครับผม จะไม่ไม่ไม่เข้าเลยครับ อันนี้ด้วยน้ำหนักมีดนะครับ ด้วยน้ำหนักมีดเองแล้วก็ ถูลงไปดูให้ดูนะครับ มันก็แทบจะมันก็แทบจะไม่เข้าอยู่แล้วนะครับผม ก็แต่ก็ยังมีแนวแนวมีทรงให้อยู่นะครับ อ่าอันนี้น่าจะโดนเปิดมาแล้วหน่อยนึง เพราะว่าคมมันมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะแก้คมให้เปิดให้ใหม่นะครับ โดยใช้กระดาษทรายน้ำ กระดาษทรายขัดเหล็กเนี่ยครับ ละเอียดละเอียดนิดนึงเดี๋ยวลองดูก่อน แล้วก็ถูด้วยหนังดูซิว่าจบไหมตัดได้ผมก็ว่าน่าจะจบ ก็เพื่อที่จะไม่ให้เอ่อต้องเสียเวลามาก แล้วก็ไม่ให้เสีย การสูญเสียอะไรไปทั้งสิ้นนะครับ เอาให้มันน้อยที่สุดแล้วก็จุดประสงค์คือให้ได้คม เอ สี่ ตัดกระดาษ เอ สี่ ได้จบ เอ่อ ถ้าไม่ ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะต้องขึ้น ไอ้เครื่องลับมีดแบบตั้งโต๊ะนะครับ ใช้แบบแมนนวลมือเนี่ยถู ถูแล้วก็ เอ่อ ทำองศาใหม่นิดนึง แต่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองติดตามชมดูนะครับ อันนี้ผมลงไว้แค่นี้ก่อนครับ สวยนะครับเล่มนี้ น่าใช้ น้ำหนักดีแข็งแรงบึกบึน นะครับผม โอเคครับ ทิ้งภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะมี อันนี้คือก่อนลับนะครับ เดี๋ยวจะมีหลังลับมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าลับเสร็จแล้วยังไงบ้าง นะครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมธารธรนะครับ ก็อันนี้จะเป็นหลังลับนะครับ ตัวมีด M9 ของไทยนะครับ สพทบนะครับ แข็งแรงบึกบึนนะครับ หนักนะครับ น้ำหนักดีนะครับ เอ่อ ก็ ริ้วรอยอื่นๆนี่ไม่มีนะครับ ผมรับให้ตรงที่ตรงคมนะครับ มันจะเงาเงาสะท้อน สะท้อนแสงเห็นไหม ครับผม ก็ใช้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้นะครับ กระดาษทราย น้ำเบอร์ละเอียดละเอียดนะครับ สองพันห้าร้อย หมายถึงความละเอียดนะครับ แล้วก็ข้างอีกข้างนึงเป็นหนังนะครับ ถูอย่างเดียวครับ เพราะมันทรงมันขึ้นมาอยู่แล้ว ก็ ได้ยินเสียงไหมครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราก็ถูๆลับๆไป แล้วก็ เอานิ้วถูๆดูเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้มันเอียงอยู่ฝั่งนี้นะครับ คมมันจะมาฝั่งนี้นะครับ ก็ปรับแก้ให้นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ เอ่อ สามสิบนาทีได้มั้งครับ ก็ปรับแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับ กระดาษเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่ได้เอ่อทำให้คมอะไรมากมายนะครับ คมให้มันเหมาะสมกับ เอ่อทรงของมีดนั้นๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ทำมาแบบคมกริบอะไรมากมายนะครับ ก็ตัดกระดาษ เอ สี่ ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โคนนะครับ ก็ถูแล้วใช้น้ำหนักมีดลงไปนะครับ ตรงกลางนะครับ ถ้าเราลากยาวๆนะครับ ก็ความเร็วเร็วระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ส่งงานลูกค้าดูนะครับ ว่าคุณลูกค้า เท่านี้ เพียงพอไหมครับผม ถ้าเพียงพอก็เดี๋ยวส่งคืนเลยนะครับ เพิ่งมาวันนี้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ส่งคืนเลยผม ราคาไม่แพงครับ ประมาณร้อยสองร้อยเนี่ยนะครับผมค่ารับ เดี๋ยวลูกค้าน่าจะซื้อมีดผมเพิ่มด้วยก็ ก็ถือว่าส่งฟรีไปถ้าซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ซื้อมีดใหม่เพิ่มก็เดี๋ยวผมคิดค่าส่งกลับ ของเล่มนี้นะครับ ก็ผมว่าเพียงพอนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานแล้วแหละ อันนี้ก็ ตวัดตามแรงมีดนะครับ มีดพวกนี้ก็มันมีน้ำหนักอยู่แล้ว เราก็แค่กดถูให้น้ำหนักมันลงไปนะครับ ถ้าจะลองทำนะครับ ไม่ได้คมอะไรมากนะครับ ก็คมในระดับที่ พอใช้งานเหมาะสมกับทรงของมีดเขานะครับผม ปกติมีดพวกนี้เขาก็ไม่คมอยู่แล้วนะครับ จะเงาเงาแวบๆตรงนี้นะครับผม รอยถลอกอื่นไม่มีนะครับ ก็ผมก็จะถูให้แค่ตรงนี้ มันจะเนียนเลยแหละครับ ตรงเนี้ยเงาเงาเนี่ย แสดงว่ามันเนียนแล้วมันเรียงเกสรได้ดีแล้ว นะครับ สนใจจะส่งมารับก็โทรติดต่อมาถ่ายรูปส่งมาก่อนนะครับ ว่ารุ่นไหนอะไรยังไง รับได้หมดแล้วครับส่วนใหญ่ ยกเว้นตอนนี้ผมก็ยังฝีมือยัง ไม่มั่นใจตัวเองเรื่องความยาว ถ้ามันยาวมากๆแบบ ซามูไรนี่ยังไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ความคมถึงขนาดซามูไรนี่ก็ ยังไม่เคยลองนะครับ เอ่อ แต่ถ้ายาวสัก สิบสาม สิบสี่ นิ้วเนี่ยก็ยังพอได้อยู่ นะครับ ลองดูครับ อันนี้ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เอ่อ ใน YouTube Facebook TikTok Instagram Twitter ก็มีนะครับ ไลน์ Facebook ทักมาได้หมดนะครับผม โอเคครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ